สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับ วันนี้ <laughs> กินข้าวมันไก่ครับ มีเรื่องมาเว้าให้ฟัง <laughs> ว่าด้วยเรื่องข้าวมันไก่ จานนี้ นะฮะ แล้วก็ น้ำซุป อุ้ยอุ้ยหกหก น้ำซุป แล้วก่อนอื่น ราดน้ำจิ้มไป อยากกินข้าวมันไก่ แต่ ไม่รู้จักร้าน สุดท้ายก็ได้กินนะฮะ ความพยายาม ข้าวมันไก่ต้องชิมที่ข้าวก่อน ข้าวมัน ไม่มันมาก ไม่เลี่ยน มันพอดีแล้วก็ไปชิมไก่ ชิมไก่พร้อมข้าวนะฮะ อืม ไก่ทอดมันจะ พอดีใส่ห่อ ห่อมา ห่อกระดาษอะ ไก่มันก็จะ อบนิดๆนะ แต่พูดถึงเรื่องความกรอบนะ มันก็ยังกรอบอยู่นะ ก็ยังกรอบอยู่ ว่าเพิ่งห่อมา แต่ถ้าห่อ นานหน่อยมันจะ ไม่กรอบ แต่นี่ก็ยังกรอบอยู่ แล้วก็ น้ำซุป ชิมน้ำซุปตาม อืม น้ำซุปรสชาติ ดีครับ รสชาติดี ไม่ได้จ้างรีวิวเนอะ มากินอ่างซื่อๆนี่ นี่มากินอ่างซื่อๆอยู่บ้านคนเดียวครับ แม่ไป แม่เข้าโรงพยาบาลอยู่ ผ่าตัดวันนี้ เราจะไปรับ อีกสามคืนนะ ร้านอยู่ ร้านอยู่คุ้มอีเลิ่งนะครับ ร้านข้าวมันไก่ ไปอุดหนุนเพิ่นได้ครับ รสชาติดี อืม น้ำซุปมี ผักแฟงมาด้วย วิธีสดน้ำซุปแบบ วิธีสดน้ำซุปแบบ เอ่อเส้นลังนะฮะ แถวบรรดาเซียนหรั่ง มันก็โพด นี่อาจารย์ไม่ได้ล่างอยู่นี่ <laughs> กองเจียงเพ่งอยู่พังกันต้มไก่เมื่อคืนนี่โอ้ย มีแต่เซียน เซียนขี่คุย อืม แหงเมาแหงหมูแหงคิงใส่กัน หึ เล็กหน่อยซุ่มนี่ อืม กรอบเนาะ ข้าวพอดีเลย ข้าวมันไก่เป็นข้าวที่พอดีมาก เนี่ยเจ้านี้นะ ที่อยู่ บน Facebook ผมโพสต์ไปแล้ว ใน ในโพสต์ก่อนหน้านี้นะฮะ ในพื้นที่บ้านแดงหม้อ ตำบลแดงหม้อนะฮะ บ่อไก่ อิ่ม ข้าวบ่มันบ่เลี่ยน บ่มันหลาย แล้วก็บ่เลี่ยนหลาย เป็นข้าวมันที่ลงตัวพอดี อันนี้น้ำซุป วิธีกินน้ำซุปเนี่ย กินแบบนี้นะ ถ้ามันเหลือนะครับ ถ้ามันเหลือกินแบบนี้ไปเลย <laughs> หมายถึงต้องกินอยู่บ้านเจ้าของนะ ถ้าไปกินอยู่ร้านดึกเตะได้พวกเจ้า โอเค อร่อยครับ นี่เห็นบ่ กินเบิดจานเลยเที่ยวแรกว่าที่เหลือให้หมา หมาบ่มียังกิน น้ำเจ็บ แต่มันแสบโพดกันเลย กินเบิด อดเอาเด้อ หมาเอ้ย ครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะ ยังมีหอยอยู่ตอนนี้ หอยโข่งซื้อมาบ่ได้กินนะฮะ เอาไว้ อี พี หน้าเด้อ โอเคครับ บ๊ายบาย